เป็นรอบจัดอันดับเที่ยวตก ซึ่งลำดับที่สามที่สี่ของเที่ยวที่ผ่านมานะครับ ของประเภทไทยทั้งสองเที่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับ
โอ้ยไก่มันเมาเบียร์แอลมันอ่อนแบบนี้
เป็น
ตอนนี้ก็
อันดับของชายใหญ่
ย่างเขามาในงานแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้อง
รุ่นนี้ใหญ่ครับรุ่นนี้เป็นเรือประเภท
เลาะแล้วก็ไปเบิ่งเฮือเลยพี่น้อง
ห้าสิบฝีพายที่เร็วแรงครับ สีมิ่งเมืองสองเป็นเจ้าภาพ นะครับ ขออนุญาตประกาศผลอย่างเป็นทางการนะครับในเที่ยวที่ผ่านมาลำดับที่หนึ่งนางสาวสวิวันจาก
อุ้ย น้ำโซกน้ำโซก
นางสาวสวิวันนะครับลำดับที่สองครับพรพระวิเศษ ลำดับที่สามเจ้าแม่บุญศรี ลำดับที่สี่พรหลวงพ่อเพียรครับ นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งครับเที่ยวที่ผ่านมานะลำดับที่หนึ่งนางสาวจวิวัน ลำดับที่สองนางไอพรพระวิเศษ ลำดับที่สามเจ้าแม่บุญศรี ลำดับที่สี่พรหลวงพ่อเพียรครับสี่ลำดับที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับแจ้งท่านได้ทราบ
เอาละครับ ต่อไปจะเป็นการขันเที่ยวที่หกครับ
โอ้ย เฮา
พอหลวงพ่อออสนี่
ไม่ไหวไม่ไหว
หลวงพ่อออสพันล้านนะครับจากนาโป
ไม่ไหว
มุกดาหารนะครับ นางแพงศรีครับจากสปป
เออ
เข้าน้ำได้นี่
เออตะกี้ที่ห้องนางในนี้
เพชร เพชรมณีรินครับจากนครพนม ศรีมิ่งเมืองครับจากชานุมาน
อยากลินก็ได้เงิน
เรียนยังนี่
ว้าวได้อะไรสด
ขณะนี้กำลังเปลี่ยนที่สูสีกันมาร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่สี่ร่องน้ำที่สามนะครับนางสาวเพชรมณีรินร่องน้ำที่สี่นางแพงศ สีจากสปปลาว
เอาละครับช่วงนี้ทุ่มเทช่วงนี้ทุ่มเทครับเพชรมณีรินเดินไม่ชิดเพชรมณีรินเดินไม่ชิดมาแล้วครับโอ้หัวกันไม่ขึ้นโอ้หัวกันไม่ขึ้นพุดอย่างเดียวพุดอย่างเดียวพุดอย่างเดียว
แผ่นสีหนีนะแผ่นสีหนีครับเบียดบี้กับนางสาวเพชรมณีรินเพชรมณีบี้เข้ามานางสาวแผ่นสีหนีขณะที่สามลำดับที่สามเริ่มน้ำที่สี่เบียดบี้สูสีกันเหลือเกิน
เอาละครับแผนสีอยู่ไหนแผนสีอยู่ไหนขอแรงเชียร์แรงใจขอแรงเชียร์แรงใจจับเข้าไปพุ่งเข้าไปตอนนี้สามร้อยเมตรแรกผ่านไปแล้วสามร้อยเมตรแรกผ่านไปแล้วตอนนี้ยังนำ
ครับนางสาวเพชรมณีรินหนีมาแล้วครับเพชรมณีรินหนีมาแล้วเพชรมณีรินโตขึ้นมาเพชรมณีรินโตขึ้นมาเริ่มน้ำที่สองหลวงพ่อออสพันล้านก็ตามมาติดหลวงพ่อพันล้านตามมาติดเพชรมณีหนีเพชรมณีหนี อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยเพชรมณีรินเพชรมณีรินนางสาวเพชรมณีรินตามมาติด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 ช่วยหลวงหลวงก็ไปหลวงไปหลวงก็ไป
สี่ร้อยเมตรสุดท้ายพี่น้องสี่ร้อยเมตรสุดท้ายเอาละครับนางสาวแผนสีสู้เขาหน่อยนางสาวแผนสีสู้เขาหน่อยเพชรมณีรินแรงขึ้นมาเพชรมณีรินแรงขึ้นมาเพชรมณีรินแรงขึ้นมาคุณจะหนีไปไหนผมจะตามคุณไปผมจะลงผมจะลงเหงื่อคุณผมจะเอากระดูกลงเหงื่อคุณ
ขึ้นมาแรงขึ้นมาครับหลวงพ่อออสร่องน้ำที่สองหลวงพ่อออสร่องน้ำที่สองครับเบียดบี้กับร่องน้ำที่สามนางสาวเพชรมณีรินสองกับสามสองกับสามเบียดบี้สูสีกันเหลือเกิน
หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายพี่น้องเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
ถ่ายจังได
หลวงพ่อรัตน์
สรุปให้เขาแบบนี้
หลวงพ่อรัตน์นี่หลวงพ่อรัตน์
คนหลายเกิน
สำหรับผลการแข่งขันนะครับก็ต้องรอ
หลักฐานถ้าอยู่หันน่ะดีแล้ว
เนาะ เขาก็ไปถ่ายสองจุดนี่จุดนี้ก็ได้คือกันมาถ่ายตอนเป็นสีขาวรักไซมันจังมันเด้
สามสี่ลำจักไผเขาหลอกพี่น้องเอ้ย
มาขางทางรักไซบ่ทัน
คนหลายโพด
เขาต้องมาถ่ายอยู่พี่แบบนี้เนาะ สอด
ทางฝั่งไทยสามลำ ทางฝั่งลาวลำหนึ่งพี่น้องแข่งกันเมื่อกี้นี้ เป็นทางอ่า เรือสนุก
ย่อยตอนนี้
เบิดแหละ ปะออกจากหมองนี่เถอะ
ถ่ายเขาจะพายลงมาพ่อเจ้าดิ
รางวัล ชนะเลิศบ่
รอผลการเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ไปรอพี่น้องไป
การฝ่ายเส้นชัยนะครับในส่วนของเที่ยว ที่หกเที่ยวที่ผ่านไปนะครับ ประเภทพายใหญ่ห้าสิบฝีพายขึ้นไป นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะตามสายตา แต่ไม่ใช่ว่าทางเส้นชัยเป็นอย่างไร รอผลตัดสินอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นเที่ยวที่
เอาวีทไม่ย่างไปได้ยืนได้อะไรเนาะ
คือเป็นตาแซ่บแท้
กุ้งตัวใหญ่ๆ
คือเป็นตาแซ่บแท้
กุ้งก้ามทอดทอดกุ้งก้าม
เขาบ่มักกุ้งอันนี้
นะ
เจ้ารู้สึกว่ามันกินยาก <laughs> มันคือวุ้น
เป็นวุ่นเลยนะ
มันคือวุ้น
เด็กๆชอบอ่าขนมครก
ฮะ
ลูกศิษย์ที่จริงใจมาก
พ่อลูกชิ้นใหญ่ เห็นลูกชิ้นใหญ่บ่
ทางใด ลืมเบิ่ง
ไม่ใช่อีเมียจังอยู่เจ๋ได้ จังอยู่เจ๋ได้ บ่นี่เด้นี่เด้ไป
ยังยังบ่ใหญ่เท่าอันฝั่งฝั่งเฮาอันอยู่ไสก็ว่าตกกระเจ้าไปจ่าย
แต่มันมันลูกใหญ่ ลูกอะไรเนี่ย
ส่ำนี้แหละ จัก
กินลูกหนึ่งก็กุ้มบ่เทือน
<laughs> ห้าสิบ ห้าสิบบาท
สองลูกห้าสิบอ่ะ ไม่ละห้าสิบ
คือคนฝั่งเฮานี่โว้
มันก็โอเคอยู่
ร้อย ร้อยหนึ่งเด้
แม่งแบบมะกอนี่
ยิงเป็ด
หาเคสโทรศัพท์ไป หาเคสโทรศัพท์
พ่อ เจ้ายิงให้เฮาได้ตอนยังน้อย
ป้าเบิ่งเคสไป
<laughs> แต่ตอนน้อยๆเคยยิงอยู่
โอ้ย เอาเฮาบ่มีเงิน
ได้แต่กระตุ้นอันนี้แล้วมาฝ่ายฝ่า
สองอันเจ้าก็เอาถืออยู่คนละอันก็ไวไฟ
ค่ะกิฟ
อุ้ยแดดก็แดด
คือเขาคืนนี้เนาะ
เออ กลางคืนนี่งามและ ไอโฟนสิบหก Pro Max เอาบ่พอเอาไปติดคอเจ้า เอาไปเกาะคอเจ้า
จอ เขาหลอกพี่
ไปเบิ่งเสื้อผ้า
กุ้งแช่น้ำปะ
ดอง
ปีนี้บ่มีวงเนาะ ปีกายปีกายนี่ไผมาเกาะ
เดปนี่ใส่แน่ในนี้ตัวตั้งหนา แปดสิบบาท เอาก็สวยแท้
แม่เสือสาว จะไปให้คุณแม่ใส่ ฮะ อุ้ยงาม แต่อีแม่ใส่นะสิจะมาอยู่มาเนี่ย อุ้ยน่ารัก ฮะจะบัง
ไม่อ่ะนี่
เอาไปใส่ลากบักหยาวะ นี่ จะบังส่งกับเจ้า
ให้ทางฟ้าใส่
โอ้ จะบังอาจจะได้ไปตัดขาหมดแล้ว
เอาใส่เขาได้สองถอด